ทุกคนครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง 100,000 sub กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อจะไป 100,000 sub ด้วยกันครับทุกคนนี่มันกี่คืนแล้วนะที่เราต้องเดินทางออกตามหาร้าน Robux เนี่ย เฮ้ยนั่นมัน Lawa Bux มีบริการเติม Robux rate ที่ถูกมากและมีบริการกดเพชร All Star Tower Defense รวมไปถึงกด gift game pass map Anime Fighter Simulator และ gift game pass map ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายถูกขนาดนี้ต้องไปตำกันเยอะๆแล้วเป้าน้องๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปพี่ครับพี่ครับผมอยากได้ร้านเติม Robux กด game pass ที่รวดเร็วทันใจครับพี่ร้าน Cougar Store เลยน้องชายมีบริการเติม Robux rate ถูกมากและบริการกด game pass map Anime Punching Simulator กดเพชร map All Star Tower Defense กด gift game pass map Anime Fighter Simulator และมี map ต่างๆอีกมากมายนะครับบริการดีบริการไวต้อง Cougar Store ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมเอาบังก็วันนี้นะครับเราก็มากันในทีมผัวเมียนินจาหรือว่าคู่รักนินจานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคู่รัก2คู่ที่เรียกได้ว่าโหดสัตว์รัสเซียมากๆนะครับในโลกนินจานั่นก็คือซากุระกับซาซึเกะนะครับผมซึ่งเป็นแม่ของแม่ของพ่อกับแม่ของใครวะจำไม่ได้แล้วก็ฮินาตะแล้วก็นารูโตะนะครับซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของโบรูโตะนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า2คู่นี้เป็นคู่รักนินจาที่โหดสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นถึงโฮคาเงะรุ่นที่7แล้วก็เงาของโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับผมแล้วก็เป็นถึงเพื่อนรักแล้วก็เมียของโฮคาเงะนะครับบอกเลยว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งที่ถ้าได้รวมแก๊งกันเอาจริงแทบจะไม่มีใครล้มได้เอาจริงนะครับเพราะว่ามันโหดมากๆนะครับทีมนี้นะแล้วก็เป็นทีมที่แบบเป็นนักเรียนนินจารุ่นเดียวกันด้วยนะครับสำหรับทีมนี้นะสำหรับซากุระเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์โดยตรงของซึนาเดะนะครับก็หลักๆก็คือจะเป็นนินจาแพทย์แล้วก็ใช้พละกำลังในการต่อสู้นะครับแล้วก็ซาซึเกะเนี่ยจุดเด่นในร่างนี้นะครับก็จะมีซูซาโนโอะนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่จัดการตัวแอร์ให้กับเรานะครับแล้วก็ในส่วนของฮินาตะเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าฮินาตะเนี่ยมันมีความสามารถอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็ไปด้นสดเอาในเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วก็ในส่วนของนารูโตะเนี่ยนะครับนารูโตะก็มีก้าวหางคุรามะนะครับในการโจมตีช่วยตอนนี้แล้วก็นารูโตะเนี่ยตีแอร์ไม่ได้นะแต่ว่า damage ในการตีตัวพื้นเนี่ยคือหนักมากๆหนักสุดๆนะครับโหดมากแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทีมนี้น่าจะไปได้ไกลมากๆนะครับแล้วก็การที่มันเป็นคู่รักเนี่ยมันก็เลยต้องมาเป็นคู่ครับเราก็เลยเอามาได้4ตัวนะครับเมื่อเอามาได้4ตัวผมก็เลยเอาตัวหาตังไป2ตัวครับเพื่อให้เราได้วางนารูโตะและซาสึเกะได้ครบนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถวางได้ครบหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับข้อมูลของทีมคู่รักของเรานะครับใครที่อยากให้ทำคู่รักคู่ไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะแต่ว่าวันนี้เราเปิดมาด้วยคู่รักนินจานะครับทุกคนเอาละก่อนที่จะเข้าไปดูกันก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับทายผลกันมาว่าทีมคู่รักนินจาเนี่ยจะสามารถไปได้กี่ wave นะครับทุกคนแล้วก็จะสามารถขึ้นมาเป็น ทีมทำ wave อันดับต้นๆของเราได้หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยไปละเจอกันโอเคเลยครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวที่ผมจะวางเป็นตัวแรกนั่นก็คือเป็นสปีดวากอนนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นตัวหาตังที่หาตังได้เยอะที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยววางสปีดวากอนตันแล้วก็ค่อยวางบูมาต่อเนาะทุกคนตามนั้นนะครับโอเคและตัวละครตัวแรกที่ผมจะวางนะครับผมน่าจะต้องวางเป็นฮิวงะฮินาตะนะครับถ้าไม่ผิดพลาดนะน่าจะเป็นตัวนี้แหละเพราะว่าน่าจะพอดีอุ้ยแต่ว่านารูโตะก็วงมันเยอะดีนะผมอาจจะวางเป็นนารูโตะครับเพราะว่าวางแล้วให้มันจบไปเลยให้มันแบบเอาอยู่ไปเลยไม่ให้มีใครหลุดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับทุกคนตัวแรกนะครับผมก็เลือกที่จะวางเป็นนารูโตะนะครับเพื่อจัดการตัวเริ่มต้นก่อนนี่แล้วก็ปรับเป็น last นะครับเพื่อให้มันตีข้างหน้าและส่วนตัวข้างหลังกูจะทำไงดีวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวช่างมันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาแต่ตอนนี้ก็คือเก็บตังค์ก่อนชิวๆนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะ6วิสำหรับทางตรงตรงนี้น่าจะไม่มีใครรอดไปได้นะครับแต่ปัญหาคือข้างหลังเนี่ยแหละมันจะหันตียังไงก่อนเฮ้ยหันตีได้อยู่วะหันตีทันนะเนี่ยโอเคระหว่างนี้เราก็อัพตังไปเรื่อยๆโอเคครับทุกคนตอนนี้คือตัววิ่งมันหลุดบ่อยมากๆนะครับผมน่าจะต้องวางเมียของมันนะครับมาช่วยในการรับมือมอนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางเมียมันตรงนี้ละกันทุกคนนะครับแล้วก็ปรับเป็นลาดละกันนี่วางไว้ตรงนี้เลยเพื่อจัดการตัวที่มันหลุดมานะเลือดป้อมเราจะได้ไม่ลดไปกว่านี้นะครับนี่ตอนนี้โดนไปอีก3ตัวปังปังปังเอ้าเฮ้ยทุกคนผมลืมอัพนารูโตะนี่ผมอัพก่อนตอนนี้แล้วก็ปรับเป็น first ก่อนเพื่อให้มันหันกลับไปตีตัวข้างหลัง powerful ไม่รู้ว่ามันจะหันกลับไปตีให้หรือเปล่าเอ้ากดเกินอีกอะเวรกรรมโอเคครับมันตีให้แล้วเรียบร้อยหันกลับมาตีแล้วนะครับทุกคนปัญหาตอนนี้เลยครับผมไม่มั่นใจเลยว่าฮินาตะเนี่ยมันสามารถตีตัวแอร์ได้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าตัวแอร์ออกมาเนี่ยผมจะต้องอัพซาซึเกะนะครับขึ้นมาจัดการตัวแอร์ให้ได้เว้ยแล้วก็นั่นแหละครับปัญหาก็คือผมไม่มั่นใจว่าตังมันจะพอหรือเปล่านะครับในการอัพซาซึเกะขึ้นมาตีตัวแอร์นะเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณอย่างดีมากๆนะครับไม่งั้นเราตายแน่นอนโอเคครับทุกคนตอนนี้ wave ที่13นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องวางซาซึเกะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักหน่อยละกันผมว่าจะอัพขั้นไปอีกสักขั้น2ขั้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางซาซึเกะเพื่อจัดการตัวแอร์นะเดี๋ยวปล่อยให้ตัวแอร์มันวิ่งไปก่อนก็ได้ครับตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะโอ้โหเลือดบ้าน600 600ไม่แตกนะเอาจริงถ้าเกิดว่าตัวแอร์เข้าบ้านเนี่ยก็ไม่แตกเพราะว่าตัวละ180นะครับมันไม่ถึง600แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเราอัพตังก่อนดีกว่าเฮ้ยเราวางซาซึเกะเลยดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องหาจังหวะที่ถูกต้องอะทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราวางแล้วมันทำให้ตังเราช้าเนี่ยมันจะมีผลท้ายเกมนะครับอาจจะอัพอีกสักขั้นหนึ่งมั้งนะแล้วก็ค่อยวางซาซึเกะทีเดียวโอเคครับทุกคนตอนนี้กำลังจะขึ้น wave 16นะครับผมก็จะเริ่มวางซาซึเกะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวจะจัดการตัวแอร์ไม่ทันนะเราก็อัพขึ้นไปเลยครับอัพจนกว่าซาซึเกะจะตีตัวแอร์ได้นะครับเดี๋ยวมาดู skill ซาซึเกะแบบคร่าวๆก่อนละกัน skill แรกนะครับก็เอ้ยไม่ใช่ skill แรกดิก็เป็น skill หลังๆแล้วแหละนะครับเป็นเทวีสุริยานะครับนี่แล้วก็ขึ้นมาตีแต่ว่าตีเป็นตัวธรรมดานะตอนนี้นะครับสำหรับเทวีสุริยาแล้วก็ขั้นนี้ครับเฮ้ยเริ่มตีตัวแอร์ได้แล้วนะครับ ซาซึเกะเริ่มใช้ตัดสายฟ้าแล้วนะในการโจมตีครับเฮ้ยถ้าตีตัวแอร์ได้แล้วก็ไม่มีปัญหาครับขั้นนี้ก็คือเดี๋ยวเราอัพตังไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แค่ขั้นนี้เนี่ยซาซึเกะก็สามารถจัดการตัวแอร์ได้แล้วนะครับเราไม่ต้องอัพไปไกลนะทุกคนเก็บตังไว้อัพตังดีกว่านะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็นะตังมันมีอยู่ 90,000 ว่ะผมรู้สึกเสียดายตังผมอัพบูมาเลยแล้วกันทุกคนนะตอนนี้อัพบูมาให้มันขั้นสุดๆไปเลยดีกว่านะครับอ่ะได้ถึงขั้นนี้นะครับสำหรับบูมานี่ครับ skill นี้ของซาซึเกะก็เท่เหมือนกันนะอันนี้ยังต่อยไปไม่ไกลนะครับเพราะว่าวงมันยังไม่ใหญ่มากมันเพิ่งแบบขีดกลางๆเองนะประมาณนี้ครับโอ้โหแต่ว่าแค่นี้ก็คือซูซาโนโอะออกมาแล้วแบบเต็มตัวนะครับโคตรเท่นี่ฮะเชดหันไปตีข้างหลังด้วยอย่างเอาโอเคตอนนี้ผมน่าจะมีตังอัพเงินครบแล้วนะครับนี่ครบเรียบร้อยนะครับสำหรับ2ตัวบูมาแล้วก็สปีดวากอนนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill คุณผู้หญิงกันก่อนนะครับทุกคนก่อนที่เราจะมาดู the แบกคุณผู้ชาย2คนนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะดูที่ซากุระก่อนละกันนะครับว่า skill ของซากุระเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นซากุระ4ดาวนะทุกคนนี่ skill แรกก็คือต่อยพื้นครับต่อยเป็นดินทำให้ดินร้าวนะครับนี่ประมาณนี้ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับซากุระ <laughs> แล้วก็อัพขั้นถัดไปก็ยังเป็น skill เดิมอัพขั้นถัดไปอีกก็ยังเป็น skill เดิมแล้วก็อัพขั้นนี้นะครับ skill เปลี่ยนเป็นโหย AOE นะครับ AOE แบบวงกลมแต่ skill เป็นยังไงแม่งผัวมันบังอะทุกคน <laughs> ไอ้เชี่ยผัวมันบังอะทำไงอะ นี่ครับลอยขึ้นมาแล้วก็ต่อยดินนะครับผมต่อยดินแล้วก็ดินแตกอะไรเงี้ยเป็นหมัดที่รุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าซากุระคือมันเพิ่ง4ดาวไงแต่5ดาวอาจจะโหดกว่านี้นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ต่างมากนะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วก็เอา4ดาวมาก็ไม่มีผลเท่าไหร่หรอกนะแล้วก็อัพไปเรื่อยๆครับก็จน max ครับทุกคน skill ซากุระก็มีแค่นี้ครับ damage ก็ 2,000 เองนะทุกคนต่อยพื้นก็คือเหมือนเดิมครับซากุระก็เป็นตัวที่แบบเอามายืนสวยๆทุกคนนี่มีดอกซากุระออกมาจากตัวนะครับเอามายืนสวยๆไม่ต้องกดดันอะไรมากนะครับแล้วก็เราขายซากุระก่อนแล้วก็มาดูที่ฮินาตะกันต่อนะครับสาวสวยของเราอีกตัวหนึ่งนะครับฮิวงะฮินาตะนั่นเอง skill แรกนะครับก็เป็น หมัดอะไรวะเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้วะทุกคนจริงๆผมรู้นะแต่ว่าพอมาอัดคลิปจริงๆแล้วผมลืมว่ามันคือหมัดอะไรอ่ะหมัดมวยอ่อนประมาณแบบมวยอ่อนอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้แต่ต่อยออกไปมันคลื่นลมนะครับแล้วก็ตอนนี้ใช้พลังที่มือด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมก็อัพขั้นจนกว่าจะเปลี่ยน skill นี่ขั้นที่3ขีดนะครับฮินาตะเปลี่ยน skill เป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นมวยอ่อน 48 ทิศอะไรหรือหมัด 48 อะไรสักอย่างนั่นแหละประมาณนั้นแหละเท่าที่เห็นเนี่ยแหละทุกคนมันก็ต่อยออกไปเป็นหมัดเป็นหมัดอะไรประมาณนี้ครับเป็นคลื่นพลังนะแล้วก็อัพขึ้นไปครับก็ยังไม่เปลี่ยนนะแล้วก็5ขีด skill เปลี่ยนมาดูกัน skill นี้เป็น AOE แบบทั้งวงนะครับนี่อันนี้เป็นมวยอ่อน8ทิศนะครับอันนี้ของจริงเพราะว่า skill นี้เนี่ยมันจะทำให้ไม่มีช่องโหว่นะครับแต่ว่ามันใช้ได้ไม่นานนี่อย่างเอา8ทิศเลยนะครับแล้วก็เป็น AOE แบบทั้งวงเฮ้ย skill ก็สวยนะฮิวงะฮินาตะ skill โคตรสวยทุกคนคือสำหรับเรื่องนารูโตะนั่นแหละผมรู้สึกว่ามันเป็นลูกรัก All Star เว้ยมันทำสวยมากเลยทุกตัวเลยนะครับแล้วก็อัพขั้นขึ้นไปก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอัพขึ้นไปอีกก็ยังไม่มีแล้วก็จนถึงขั้นสุดท้ายนะครับขั้นสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับทุกคนแล้วก็ damage อยู่ที่ 30,000 ก็ถือว่า damage ดีนะ damage ถือว่าแจ่มเลยครับรับมือมอนได้อยู่นะครับสำหรับตัว5ดาวประมาณนี้นะครับสำหรับมวยอ่อน8ทิศของตระกูลฮิวงะนะครับเราก็ขายออกไปก่อนตอนนี้ขายไปนะครับแล้วเราก็มาดู skill ของนารูโตะกันบ้างนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่อัพซาสึเกะนะเพราะว่าวงมันประมาณนี้เดี๋ยวเรามาวางนารูโตะกันก่อน skill แรกน่าจะเห็นกันแล้วเราก็อัพขึ้นไปเลยครับทุกคนให้วงมันใหญ่กว่านี้ให้วงมันทันซาสึเกะนะครับยังเป็น skill เดิมอยู่นะครับจนถึง4ขีด5ขีดถึงเปลี่ยนครับทุกคนนี่เริ่มมาเป็น AOE นะครับ5ขีดนารูโตะใช้เป็นบอลสัตว์หางนะครับน่าจะใช่นะบอลสัตว์หางที่รวบรวมพลังคล้ายๆกับกระสุนวงจักรนะครับแล้วก็ warp เข้าไปปล่อยบอลสัตว์หางใกล้ๆนะครับโอ้โหเหมือนโจมตีด้วยความเร็วมากเลยทุกคนรอดูนารูโตะนะครับเหมือน warp ปิ้ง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 หนีไปโจมตีเชี่ยโคตรเอาโคตรเท่แล้วก็อัพขั้นถัดไปเลยครับผมจะอัพนารูโตะให้ตันเลยแล้วกันตอนนี้จนเปลี่ยน skill ไปเลยนะครับขั้น 100,000 นารูโตะจะเปลี่ยน skill ตอนนี้ยังเป็น skill เดิมอยู่นะยัง warp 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 ไปแล้วก็ปล่อยพลังอยู่นะครับแล้วก็อัพขึ้นไปเลยตอนนี้คุณโอ้โหวงโคตรใหญ่ฮะคุรามะน่าจะมาแล้วนะเดี๋ยวรอดูครับนารูโตะนี่ครับคุรามะมาแล้วครับ มาเองปล่อยบอลสัตว์หางครับตอนนี้เชดมันจะต่างกันกับขั้น1ล้านไหมวะทุกคนเดี๋ยวเรารอดูนะครับอันนี้คือ warp ออกมาเฉย warp ออกมาแล้วก็ปล่อยบอลสัตว์หางนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู skill ขั้น1ล้านกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับฟึบ warp ออกมาก็ ประมาณเดิมปะ ว่าหางมันเพิ่มขึ้นวะงั้นก็เราอัพซาสึเกะขึ้นไปเลยครับนี่ทุกคนไหนๆซาสึเกะก็จะตีแอร์แล้วผมอัพจนเปลี่ยน skill เลยแล้วกัน ยังไม่เปลี่ยนวะเชี่ย600,000ก็ไม่เปลี่ยนทุกคนคือ skill ไม่เปลี่ยนเลยครับของซาสึเกะเนี่ยมันเป็นตัดสายฟ้ายาวๆเลยว่ะทุกคนตอนนี้2เพื่อนรักของเรานะครับผมถ้าเรียกตามคอนเทนต์เราก็คือ2ผัวนะครับผม2ผัวของเรานะครับกำลังโจมตีมอนอยู่นะครับตอนนี้เอาจริงๆผมยังไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่จะมาทำลายสถิติความสวยงามของ skill ของนารูโตะกับซาสึเกะได้เลยนะอันนี้คือยังเป็นโนหนึ่งสำหรับผมอยู่นะครับ skill แม่งสวยมากแล้วก็วงก็กำลังดีครับตอนนี้นารูโตะตีได้รอบวงซาสึเกะตีได้รอบวงนะครับผมอาจจะเป็นพันปักษาก็ได้นะของซาสึเกะผมอาจจะจำผิดนะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยครับก็ประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับจริงๆวางซาสึเกะกับนารูโตะตัน2ตัวเนี่ยก็ ไปได้ยาวๆแล้วระหว่างนี้เราก็เก็บตังค์ไปชิวๆครับแล้วก็รอเวลานะครับรอเวลาที่มันตึงๆมือเพราะตอนนี้คือมันชิลมากนะครับทุกคนผมก็ skip ไปช่วงที่เราอัปเดตตัวละครกันเลยละกันนะครับไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้คือตังเรามันเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะเราก็มาวางพวกเมียกันก่อนดีกว่านะครับผมจะวางฮินาตะตรงนี้แล้วกันทุกคนเพราะว่าวงมันไม่ใหญ่มากนะครับเอามาให้ปล่อยมวยอ่อน8ทิศตรงนี้ละกันเชี่ยขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอวะวงยังไม่ถึงอีกเหรอวะขยับลงมานี่หน่อยละกันสักนิดนึงทำไมวงมันเล็กขนาดนี้วะทุกคนคือวงมันเล็กมากอะเนี่ยดูดินะครับผมจะวางมุมละ4ตัวละกันนะครับสำหรับฮิวงะฮินาตะนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ฮิวงะฮินาตะของผมนะครับก็วางไว้ตรงนี้เชี่ยโคตรสวยเลยว่ะตัวมันโคตรสวยเพราะมันมีพลังตรงมือด้วยทุกคนโคตรเท่จริงๆนะครับวางไว้มุมละ4ตัวนะครับเพราะว่าวงมันเล็กมากนะประมาณนี้ละกันแล้วก็ในส่วนของซากุระขอดูวงอีกรอบหนึ่งดิจำวงซากุระไม่ได้อีกแล้วอ๋อประมาณนี้เหรอถ้างั้นก็เอาอยู่ด้วยกันก็ได้นะเพราะว่าวงมันไม่ใหญ่เอ๊ะหรือว่าจะเอาข้างหลังดีวะเอาข้างหน้าเลยละกันนะครับเอาเป็นว่ารวมบรรดาเมียนะครับเอาไว้ตรงนี้เลยละกันเพราะว่า damage มันแค่ 2,000 ถึงจะไปเอาที่ที่เรียกได้ว่าวงคุ้มมันก็ไม่ค่อยมีผลนะเอาจริงก็วางไว้รวมกันเลยละกันบรรดาเมียโอเคแล้วทุกคนตอนนี้ซากุระก็วางเสร็จนะครับบอกเลยว่าทีมนี้เป็นทีมที่แบบรู้สึกว่าสีสดใสมากนะครับทั้งฮินาตะทั้งซากุระนะครับมายืนอยู่ข้างกันแม่งโคตรสวยเลยเป็นอีกทีมที่ผมชอบมากๆอันนี้ก็ขอบันทึกไว้เลยแล้วก็ตอนนี้นะครับตังเรา6ล้านขอระบายตังออกหน่อยละกันเพราะว่ามันรวยเกินทุกคนผมก็จะวางเป็นซาซึเกะนะคือหลักๆเนี่ยผมจะเน้นไปทางซาซึเกะนะครับเพราะว่าซาซึเกะเนี่ยมันตีแอร์นะครับทุกคนเราควรจะต้องจัดการตัวแอร์ให้ได้ก่อนนะครับถึงจะหมดปัญหานะแต่จริงๆแล้วเนี่ย4ตัวผมว่าน่าจะเอาตัวแอร์ลงแล้วนะแล้วก็วางซาซึเกะไปก่อนครับสัก4ตัวก่อนละกันตอนนี้ทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนผมขอปิดเอฟเฟกต์เพื่อวางซาซึเกะก่อนครับคือมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นที่วางโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ซาสึเกะมา6ตัวนะแต่ว่าผมว่าผมพอก่อนละกัน6ตัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะเอาตัวแอร์อยู่นะเพราะตอนนี้ซาสึเกะเนี่ย damage ตัวละ1.1 ล้านนะครับตกก็ประมาณตีครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ6ล้านกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวแอร์ที่ wave ประมาณ 63-64 เนี่ยน่าจะเอาอยู่แล้วแหละผมก็จะวางเป็นนารูโตะแล้วกันเพราะว่านารูโตะเนี่ยมัน damage 1.9 ล้านเลยนะครับ damage มันเยอะกว่านะครับทุกคนแต่เทียบจริงๆก็ซาสึเกะตีไวกว่า3วิเลยนะอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่วะแต่ว่าก็เดี๋ยวขอเอานารูโตะมาไว้สัก4ตัวก่อนแล้วกันทุกคนนะครับเพื่อความชัวร์จะได้กระจายกันหน่อยนะครับนี่มาแล้วสำหรับนารูโตะน่าจะได้มา3ตัวนะรอบนี้โอเคครับได้ซาสึเกะตันมา3เอ้ยมา6แล้วก็ได้นารูโตะตันมา3นะครับตอนนี้ก็ผมว่าผ่านถึง60ชัวร์ๆตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังมีตังที่จะวางอีกเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้เราก็รอตังแล้วกันเดี๋ยววางอีกค่อยมาเจอกันนะครับขอ skip ไปก่อนเลยแล้วกันทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึง wave 58นะครับตัวแอร์ออกมาแต่ว่าออกมาปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับคือซาสึเกะ6ตัวนี่คือเอาอยู่มากๆแบบมากๆมากๆจริงๆผมว่า ตัวแอร์ทั้ง3เซตเนี่ยน่าจะโดนซาซึเกะจัดการไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตัวแอร์ตายแน่นอนแล้วนะครับเราก็ควรจะต้องวางเป็นนารูโตะแทนนะครับทุกคนเพราะว่านารูโตะเนี่ย damage มันเยอะกว่าเนาะเราก็จะวางนารูโตะนะครับแล้วก็นารูโตะเนี่ยจะวงใหญ่กว่านะครับผมจะเริ่มวางนารูโตะเลยละกันตันก่อนนะครับให้ครบ8ตัวก่อนละกันแต่ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูเว็บแล้วก็น่าจะครบนะเราจะวางนารูโตะเลยละกันนะครับทุกคนตรงนี้นะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้นารูโตะมา7ตัวนะครับตันหมดแล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็คือโคตรตึงอ่ะโคตรตึงนะครับเพราะว่านารูโตะ7ตัวกับซาสึเกะ6ตัวโอ้โหตีแบบแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ผมแทบไม่รู้เลยว่าตัวแอร์มันออกจากบ้านได้หรือเปล่านะ เพราะว่าไม่มีใครเดินออกจากหน้าบ้านได้เลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่โอ้โหตายตายแน่นอน แป๊บเดียวนะครับโดนซาสึเกะบึ้มบึ้ม เรียบร้อยครับตัวแอร์ที่ wave 61โอ้โหไม่ได้ออกจากบ้านเลยโหดเกินบางทีอะโหดเกินแล้วก็ตังมาแล้วครับ1,200,000ผมจะสามารถวางนารูโตะตัวที่8ได้นะครับเราก็ขอวางก่อนละกันเชียมองไม่เห็นตรงนี้เอายังไม่ลงตรงนี้เอายังไม่ลงอ๋อครบ8ตัวไอ้เชี่ยผมต้องขายตัวนี้ก่อนนี่หว่า นี่ขายแล้วแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผมพึบลงไปแล้ว แล้วเราก็อัพให้สุดไปเลยนะครับสำหรับนารูโตะของเรานารูโตะผมก็ครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ที่ wave 63 ก็ยังไม่มีใครออกจากหน้าบ้านได้ครับทุกคนผมว่าทีมนี้ยังไงก็70แน่นอนแต่ว่าจะ70เท่าไหร่ก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับมันยังไม่ตึงเลยอ่ะทุกคนผมควรพาทุกคนดูตั้งแต่ wave นี้ไหมอ่ะผมว่าเดี๋ยวเรา skip ไปอีกสักนิดสักหน่อยละกันสัก66หรือ67ไปเลยนะครับเอาให้มอนมันวิ่งออกมาได้สักหน่อยละกันค่อยมาดูกันอีกครั้งนะครับโอเคเฮ้ยทุกคนแต่ตอนนี้นะครับผมสามารถวางซาสึเกะตันได้อีก1ตัวแล้วนะครับผมขอปิดเอฟเฟกต์วางก่อนละกันทุกคนเพราะว่ามันจะได้รีบออกมาทำ damage ช่วยกันนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเปล่านะแล้วก็วางซาสึเกะไปเลยครับตัวที่7นะผมว่าผมวางได้ครบ8ตัวแน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้เพราะว่าตัวหาตังค์แล้วก็2ตัวนะนี่โอ้โหปิดเอฟเฟกต์ก็ชัดดีเหมือนกันนะเว้ยทุกคนปิดเอฟเฟกต์เราจะได้เห็นแบบการทำ damage แบบชัดๆนะครับโอ้โหมอนนี่คือออกจากบ้านยังไม่ได้นะครับที่ wave 66โคตรชิลชิลมากๆตัววิ่งมึงก็มาดิมึงก็มาดิคิดว่าแน่ก็มาดินะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมวางซาสึเกะตัวที่8ไว้เลยละกันรอตัง up อย่างเดียวนะครับตอนนี้อ่ะ up ขึ้นไปเลยโอเคที่ wave 67นะครับผมก็ขาดตังอีก 300,000 กว่าน่าจะอีก wave หนึ่งแหละทุกคน wave 68นะผมก็จะสามารถวางได้ครบทุกตัวนะครับสำหรับซาสึเกะนะตอนนี้ทีมผมก็แทบจะไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับแล้วก็ wave 67เนี่ยมอนยังออกจากบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะทุกคนเกินไปเป้าทีมนี้มันเกินไปเป้าครับน้องๆนี่ตังมาแล้วผมก็อัพเรียบร้อยนะครับสำหรับซาสึเกะกับนารูโตะครบ8ตัวแล้วก็ทุกคนครบแล้วนะครับตอนนี้คู่รักนินจาของเราแล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ดูหน่อยแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยตอนนี้ที่68มอนเริ่มวิ่งแล้วว่ะเริ่มหลุดรอดมาได้แล้วเริ่มมาถึงเมียแล้วตอนนี้แต่ว่าก็ยังรอดผัวไปไม่ได้นะครับผม นี่โอ้โหโอ้โหดู skill ครับทุกคนตอนนี้เราให้ดูความอลังการตอนนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะปิดแล้วเพราะว่ามันมองมอนไม่เห็นนะครับโอ้โหทั้ง skill นารูโตะแล้วก็ซาซึเกะตอนนี้คือนัวมากทุกคนนี่เต็มไปหมดเลยซูซาโนะโอะแม่ง 7-8 ตัวโอ้ยมองอะไรไม่เห็นแล้วทุกคนผมว่าเราปิดเอฟเฟกต์เลยละกันทุกคนมันจะได้ดูมอนวิ่งนะครับจะได้รู้มอนยังไม่ไปไหนเลยทุกคนยังอยู่แถวนี้อยู่นะยังอยู่แบบแถวแรกๆอยู่เลยนะครับแต่ก็เริ่มดันๆมาแล้วโอ้โห wave 70แล้วทุกคน wave 70คือมอนยังไม่ไปไหนเลยทุกคนมอนยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลยให้ผมเดานะน่าจะแบบ73อ่ะอย่างต่ำนะเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าจะถึง73หรือเปล่านะทุกคนเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะแต่ว่ามันไม่รอดหรอกนะแถวเนี้ย มันใกล้ตายอยู่แล้วอ่ะมันใกล้จะตายอยู่แล้วอ่ะนารูโตะตีทีนึงก็คือโดนหมดทุกตัวนะครับตอนนี้อีอ่ะ72แล้วขอ73เลยนะพวกขอเราพวกไททันมึงค่อยๆวิ่งดิไททันกาม ไททันหญิงก็ด้วย ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันขอ73เฮ้ยแต่มันใกล้ตายอยู่นะเอาจริงเนี่ยดูดิ เฮ้ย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  เย็นไว้เย็นไว้ลูก นี่เฮ้ยเฮ้ยรอดยากไอ้น้องเองอะรอดยากเองอะรอดยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยโคตรเสียวเลย73นี่เฮ้ยมึงรออะไรเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยอุ้ยนานเชี่ย72ครับทุกคนก็ถือว่าเยอะนะเยอะมากๆเยอะมากๆจริงครับแซงหลายทีมเลยแล้วก็ damage 6.5B นะทุกคนสำหรับทีมนี้ 6.6 แล้วโอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมผัวเมียของเรานะครับก็สามารถไปได้ทั้งหมด 72 wave นะครับเกือบจะ 73 แล้วทุกคนเอาจริงๆแต่ว่านิดเดียวนะครับผมเชื่อว่าอีกประมาณไม่เกิน 10 วิก็น่าจะ skip ไป 73ได้แหละแต่ก็นั่นแหละ 72 ก็คือ 72 ก็ใครที่อยากดูทีมไหนอีกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้แน่นอนสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตามนะครับก็กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าเราใกล้ถึง 100,000 sub กันแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเย้